ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่น คือไม่ใช่ว่า จะไปอวดดีอวดเก่งอะไร เอาห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปนะกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ชั่วชาสารเลวอย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ
ก็ให้นึกถึงคุณพระหรือว่าไอพระที่อยู่กับเรา นี่ความหมายกูออกไปอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาไป ยิงไม่ตาย ฟันไม่ตายกูไม่เคยพูดหรอก อย่างมึง
แต่เขาเชื่อคนที่เอาไปนี่เชื่อ
เอาไปเชื่อหรือไม่เชื่อกูก็ไม่ว่ามันต้องการให้กู มันต้องการมันอยากได้ก็ให้มันไป
อืมอืม
กูจะได้เงินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองแล้ว
นั่นคือเป้าหมาย
เออ
ครับ
กู ยังไงใครเอาไปอย่างนี้ก็ทำ
ครับ
คล่องคอไปโอ้นี่หลวงพ่อมากับเราเนาะ
อืม
พระมากับเราเนาะ
อืม
เราจะไปทำชั่วช้า สารเลวก็นึกอายพระ
ครับ
สะดุ้งตัวกลัวบาป
อืม
เพราะพระอยู่กับคอเราพระอยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
มันเตือนใจไม่ให้ไปทำสิ่งที่ชั่ว
อืมครับ